สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำดอกกุหลาบตูมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีกรรไกรปลายโค้งนะคะ และริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนสี่เส้น ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเพื่อให้ง่ายต่อการสอดค่ะ พับริบบิ้นให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ กดบีบค่ะ และให้เอาด้านที่ยาวกว่าขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็จะทำฐานสี่กันนะคะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง นำเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนำเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อไปนำเส้นที่สี่มาสอดเข้าเส้นที่หนึ่ง และดึงเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่นะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นฐานแปดนะคะ โดยหยิบเส้นข้างบนพับทะแยงมุมขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลยค่ะ กดบีบค่ะ วนขวานะคะ ลำดับต่อไปก็หยิบเส้นข้างบนขึ้นมาแล้วพับทะแยงมุมเหมือนเดิมค่ะ กดบีบเลยนะคะ เส้นที่สามก็พับทะแยงขึ้นไปเลยค่ะ กดบีบค่ะ เส้นสุดท้าย สอดเพื่อล็อกไม่ให้ริบบิ้นหลุดนะคะ กดบีบค่ะ เราก็จะได้ฐานแปดแล้วนะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะขึ้นฐานโดมค่ะ หยิบขึ้นมาเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ และเส้นที่ห้าค่ะ ฐานโดมเราจะหยิบห้าเส้นนะคะ ข้างบนห้าเส้น ข้างล่างจะมีสามเส้นค่ะ ลำดับต่อไป เราก็จะวางเส้นที่เราถือไว้ข้างบนเส้นล่างสุดนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนนะคะ ค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันค่ะ เส้นข้างล่างสุดวางลงไป หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาวางแทน เส้นล่างสุดวางลงไป แล้วก็เส้นถัดไปขึ้นมาแทนค่ะ ตอนนี้จะเหลือข้างบนห้าเส้นนะคะ ข้างล่างจะไม่เหลือแล้วนะคะ ลำดับต่อไปก็จะวางเส้นล่างสุดที่เราถือไว้วางลงไป แล้วก็เส้นล่างสุดสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เรียกว่าช่องที่หนึ่งค่ะ แล้วก็พาดออกไปหนึ่งเส้นนะคะ ลำดับต่อไปเส้นล่างสุดที่เราถือไว้สอดเข้าไปช่องเดิมค่ะ แต่พาดออกไปสองเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ ลำดับต่อไปก็เส้นล่างสุดที่เราถือไว้เข้าช่องเดิมค่ะ แต่ให้พาดออกไปสามเส้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเข้าช่องเดิมค่ะ แต่ให้ออกไปสี่เส้นนะคะ พาดสี่เส้นไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ จะวนซ้ายหรือวนขวาแล้วแต่ถนัดนะคะ ดึงทีละเส้นทีละเส้นเลยนะคะ ดึงกระชับเข้ามาทีละเส้นค่ะ เมื่อดึงให้กระชับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพลิกกลับด้านเพื่อทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือพาดสามนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดเลยค่ะ ต่อไปเหมือนกันนะคะ หยิบขึ้นมา แล้วก็พาดลงไปสามเส้นนะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ พาดสามเส้นเลยค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ จนกระทั่งเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะทำการสอดเพื่อล็อกริบบิ้นกันนะคะ เส้นที่หนึ่งหยิบขึ้นมา แล้วก็สอดไปเส้นแรกที่เราพาดนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่า แล้วเส้นที่สองก็สอดเข้าช่องเดิมนะคะ แล้วพาดออกมาสองเส้นเพื่อให้ออกช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายก็เข้าช่องเดิมค่ะ แต่พาดออกสามเส้นเพื่อให้ออกช่องที่สามแบบนี้นะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นเหมือนเดิมนะคะ จะวนซ้ายหรือวนขวาแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ดึงทีละเส้นทีละเส้นให้กระชับเลยนะคะ เมื่อเราดึงให้กระชับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพลิกกลับด้านเพื่อทำกลีบกันนะคะ จัดระเบียบเส้นริบบิ้นหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เกะกะในตอนทำกลีบนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ดึงขึ้นไปตรงๆ แล้วก็วนลงมาแบบนี้นะคะ เพื่อจะสอดเข้ากับช่องข้างล่างเส้นของเขาเองนะคะ ค่ะสอดเข้าไปเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งดึงออกมาให้มันยาวนะคะ เพื่อง่ายต่อการสอดในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เส้นถัดไปทำเหมือนกันค่ะ ดึงขึ้นมาตึงๆ แล้ววนลงมาแบบนี้ แล้วสอดเข้าไปช่องของเขาข้างล่างแบบนี้นะคะ ค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ดึงขึ้นมาตรงๆ วนลงไป แล้วก็สอดเข้าไปใต้เส้นของเขาเหมือนเดิมนะคะ สังเกตได้ว่ามันก็จะออกถัดมาจากช่องที่แล้วนะคะ จัดระเบียบเส้นให้เรียงกันมาเลยค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงขึ้นมาตรงๆ วนลงไป แล้วก็สอดเข้าใต้เส้นของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะออกมาถัดมาจากเส้นที่แล้วเหมือนเดิมค่ะ เรียงกันมาเลยนะคะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ดึงขึ้นมาตรงๆ วนลงไป แล้วไปสอดออกใต้เส้นของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ก็จะออกมาถัดมาจากเส้นที่แล้วเหมือนกันนะคะ เรียงกันมาเลยค่ะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ วนลงมาแล้วก็ไปสอดในช่องใต้เส้นของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ เส้นริบบิ้นก็จะออกช่องถัดมาเรียงกันมาเลยนะคะ จัดระเบียบเส้นค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันค่ะ วนลงมาแล้วไปสอดเพื่อที่จะให้ออกใต้เส้นของตัวเองนะคะ อ่า ก็จะมาออกช่องถัดมาเหมือนเดิมนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ วนลงไปเพื่อไปสอด ออกใต้เส้นของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ออกมาสุดท้ายก็ลงมาตรงช่องสุดท้ายที่เหลืออยู่พอดีนะคะ จัดระเบียบเส้นนะคะ ให้มันซ้อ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 นกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วให้ดึงให้กระชับทีละเส้นนะคะ วนขวาทีละเส้นทีละเส้นค่ะ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ เพราะต้องเรียงทีละเส้น ดึงให้กระชับเลยนะคะ วนขวาไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ดึงทีละเส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับเลยนะคะ นิ้วโป้งข้างขวาดึง แล้วนิ้วโป้งข้างซ้ายกดลงนะคะ สังเกตค่ะ อ่า ไล่ไปทีละเส้น เส้นไหนที่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ก็ดึงเลยนะคะ เมื่อเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้าน เพื่อมาเก็บปลายเส้นริบบิ้นกันนะคะ พลิกกลับเลยค่ะ สอดเก็บปลายริบบิ้น โดยที่สอดเข้าไปตามแนวเลยนะคะ ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ตามแนวเส้นของริบบิ้นเลยนะคะ สอดเก็บเลยค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เมื่อสอดเก็บปลายริบบิ้นครบทุกเส้นแล้วนะคะ ลำดับต่อไป เราก็จะนำกรรไกรปลายโค้งมาตัด เส้นริบบิ้นที่เหลือนี้นะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบตูมแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ